ยังครับกำลังกำลัง
ครับสำหรับที่มาวันนี้เนี่ยผมมายื่นเอกสารเพิ่มเติมให้กับปปช.
ครับ
เรื่องการประกาศเขารวกเขาเมืองใน นี้เนี่ยผมดูแล้วเรื่องการออกเอกสารสิทธิ์ที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่โตมาก เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ตอนผมเป็นทิบดีเนี่ยผมก็คิดว่ามีแค่นี้แต่วันนี้ทราบจากหัวหน้าอุทยานทราบจากอะไรต่างๆเนี่ยเต็มเกือบเต็มพื้นที่แล้ววันนี้ ออกกันเต็มพื้นที่เลยนี่ผมก็ไปดูเอกสารดั้งเดิมที่ไปค้นเจอเจ้าที่ของกรมอุทยานเนี่ยนำมาให้ปรากฏว่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่ปีพศสองห้าศูนย์เจ็ดก่อนนั้นก็เอาเอกสารมาประกอบเนี่ยการประกาศป่าสงวนแห่งชาติเขาโลกเขาเมืองเนี่ยเขาได้เวนคืนหลักฐานสองข้อหนึ่งหมดแล้วมีแค่สองลาย เหลือแค่นายเล็กกับนางเชยแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากนี้เนี่ยเป็นเอกสารบินมาทางนั้นถ้าใครใช้สองข้อหนึ่งนี่นะฮะไปออกเอกสารเนี่ย ก็สามารถเพิกถอนดำเนินจับกุมดำเนินคดีได้ทันทีผม